ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມ. ບ່າວດາວກໍສ່ວນຫີນ ແລ້ວກໍຊິສ່ວນຊາຍອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ອອກຈາກບ່ອນນີ້.
ເຄຍກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນໄປຍາກ ໄປຍາກມາຍາກ.
ແມ່ນ. ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່ລົງລູກ ບໍ່ລົງ. ໄກ່ກັບໄຂ່ພີ່ນ້ອງ ກະຕາກັນສະນັ້ນເດີ. ສ່ວນໄປສອງສາມລົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໄວ້ເຮັດເຮືອນຄົວ ທີ່ມັນເຫຼືອກະ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກໍຂໍເວລາເກັບເງິນໄປສາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ສ້າງເຮືອນຄົວ. ຊາຍກໍຢ້ານມັນປິວໄປເບິດ ວ່າຊິຕັກໃຫ້ໃສ່ກະສອບ. ຮະ ທຸປ້າລຸງກ່ອນ ທຸປ້າລຸງກ່ອນ ສະບາຍດີກ່ອນ ສະບາຍດີຫຼໍ່ໆເລັວ ຫຼໍ່ໆ ໃຫ້ຫຼໍ່ໆເລັວ ທຸກ່ອນ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີດູ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີກ່ອນ ສະບາຍດີເປັນໄດ໋ນີ້ນະ. ເອີເນີຍ ສະບາຍດີແນວໃດ? ເອີເນີຍ ສະບາຍດີແນວໃດ? ເອົາເລັວໆ
ສະບາຍດີໄວ້ ສະບາຍດີ ໄວໆ
ເອົາເລັວໆ ສະບາຍດີ ຍົກມືຫຼໍ່ໆ ໃຫ້ຫຼໍ່ໆ ສະບາຍດີ ກົ້ມຫົວລົງ ອັນນັ້ນແຫຼະ ເຮັດກໍໄດ້ ສະບາຍດີຫຼໍ່ໆ ຫຼໍ່ໆ ເຮັດຫຼໍ່ໆ <laughs> ເຮັດຕາຊັງກະແທ້ແກ້ມນະວ່າຊັ້ນ. ປິງປິງ ປິງປິງ ເຮັດອີ່ຫຍັງອັນນັ້ນນະ? ປິງປິງແລ້ວ ປິງປິງ. ອາຫານເຊົ້າຂອງເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ປີ້ງດິນໝູ ປີ້ງຕັບໝູ. ເອີ ນັ່ງແນມເບິ່ງພໍ່ເພິ່ນ ເພິ່ນກິນເຂົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກິນກັບເຂົ້າໜຽວ ປີ້ງຊີ້ນແຫ້ງ. ດຽວຕອນພຸ້ນແຫຼະ ເພນພຸ້ນແຫຼະ ເຂົ້າຕົ້ມໃຫ້ເພິ່ນ. ໃສ ໃສພໍ່ເດ້? ເອີ ຜູ້ຊີ້ເບິ່ງເດ້ຜູ້ <laughs> ພໍ່ຢູ່ໃສ? ພໍ່ເອື້ອຍກໍໄປໂຮງຮຽນນະ. ພໍ່ ຮ້ອງພໍ່ດູ ພໍ່ ແມ່. ເອີ ເລີ່ມເອີອອນຳແລ້ວ. ເອົາໄວ້ກອງຢູ່ທາງຫຼັງ ຊິເຮັດອັນເຮືອນຄົວພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕໍ່ອອກໄປທາງຫຼັງ.
อย่าเฮ็ดได้นะเสียมได้ลูกเสียมเสียมเอามาให้แม่มา เสียมนั่นมันหักคาไว้ให้ย่าไปเผาเนี่ย
อันนี้หายมันบอกกินกันไก่
เด้อพี่น้อง
มันก็อืด
กินข้าวนำกัน นี่มีปิ้งตับหมูผัดหอยผัดหอยก็บ่ได้ว่าของเหลือได้พี่น้องครับแบ่งไว้ในคืนนี้
มันก็จกทิม มันสิกินแต่ได้เบิ้ง
นี่ก็มีส้มผักแจ่วมะกอกพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ หันว่าน้อยห้องก็ลงกินข้าวหน่อยไว้
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุงสบายดีใช่ลูกสบายดีค่ะ สบายดีสบายดีพี่น้องกินข้าวเด้อ
เด้เป็นเหยียบงับงับ
สวัสดีไว้สวัสดีไว้
บวงบวงเออเอามาเลยเออ
เออเออเออ
เมื่อสนามแล้วสบายดีโอ้ยจะไปแม่เลย
สบายดี
อ่ะจะไป
มามาอยู่แล้วแม่ให้ยายกินข้าว
อ้าวข้าวก็มาติดเดียวเนาะ
กินรถ
มาเด้อพี่น้อง
กินเลย
ผัดหอยแซ่บเลยพี่น้องมัน
ทุทุวันสบายดีก่อน
ไอ้ผม คือว่าสุดจัดกูนะ
เพิ่นหาอยากกำโหลดได้น่ะ เอากล้วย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  เฮ้ยเฮ้ยนั่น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  ส้มผักลูกส้มผัก
เฮ้ยลูกเวท
เฮ็ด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 เบิ่ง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 อีแม่เอากล่องมาให้
สมพักสมพักสมพัก
เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเฮียมาจะเปิดเนาะ17
พักดองของมันไง
ว้าตรงนะ7 กิโลหรือ17
11
11เนาะ เออเดี๋ยวมาหาจะเปิดเบิ่งหานอนตื่นก่อน เป็นกินแล้วแล้วไปดู
กล่องยังไม่ได้เปิดครับ
นั่ง
กินบ่ขาวนี่ที่รัก กินบ่กินตำหมู กินไปโดนน่ะตับหมูก็เอา ที่รักกิน แซ่บ
น้ำเนี่ย
ผัดหอยเป็นแซ่บเลยเหรอ เดี๋ยวว่า เขามีหอมหัวใหญ่ใส่ เปิด
ไปไป
โอ้ยเอากล้วยนะ
ยืนตรง
ใส่เป็นหน่วยป่ะ
ใส่ใส่นั่นน่ะ ใส่ใส่แล้ว อยากนอน
เด้อเด้อ
ผมเพิ่งกิน ก่อนแล้ว
ใช่หมูกล้วยไปถึงแล้ว
งามบ่
ไก่สางเราหมุนเบิด
อืมสดนะ แต่ตัวเองมึงไก่หมูเนาะ
ไปแล้วผม
กับหมู เอามันไก่ตัวยาวไม่แซ่เลย
ปลาไม่เคยกินไก่ของเราจ้ะ
ไม่เชื่อเลยมาว่ามันชื่อมันมากับลูกมันแซ่บ
อ่ะ
ไข่ตัวเดียวมันเป็นหลัก ก็ไข่ไปผัก ในลูกแล้วมันก็กลับมา
จักโต
ลูก7-8 ตัว
อืมแขกไปอีกแล้ว
อืม ตัวไม่ถือคูณนะฮะ
เสียอะไรแล้วเนาะ
อืม
เอาคนยังเหลือเอาไปกินแทนเรา แล้วคนยังเหลือไปกินครับ
ไก่กันบ่
เดี๋ยวเขาเคี่ยวไปเคี่ยวมาสิ
มาพอดีลูกมาลายเก่า7-8 ตัว
อืม
จับไว้ใส่เพิ่ง
อืม
ลืม
อากาศ
ไม่
ใจแล้วมันลงแห้ง
ไม่เป็นจีจื้อ
คันถ่วงเนี่ยเอาออกได้เนี่ย กูรู้จัก กินบ่น้ำนะกินบ่ให้ไหมพอเทให้แน่ข้างหลังนะ เอาน้ำพอเสือให้คน เอามาคือให้กินนี่ ยกเองกินเองเด้อ ใช้จอกเด้อ
ไม่ใช่นะบ่อยากดูเนาะ
บ่ดูดแล้วไงล่ะ
บ่ดูนะคนมามักดูละ
มันแต่นมอย่างเดียว เดี๋ยวจะนม
มันบ่ทันใจหมอก่อนหน่อยมันออกซ่า เพราะผมมันขักเนาะ
กินกับไก่นี่วะ
สดน้ำ ผักใหญ่
สิฮอดวันเกิดเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้วันที่อะไร29แล้ว
มันผิดแล้ว
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันเกิดเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เด้อ อันไหน
เก็บไพ่
ยกไพ่มา อะไรเนาะ แล้วไง
ข่าวเด้อ
เละ
ปิ้งตับหมูผัดหอย
ผัดหอยทอดหอย
แล้ววันละโมมาเก็บขาไพ่บ่เดิน
มันคือปลายเดือนนี่คือบ่เห็นจักเทื่อ เดือนนี้คือซ่าไอ้เดือนนี้
ข้าแต่ดองเฮ้ย
เออ
เดือน12มีแต่ดอง
ข้าแต่ดอง
ก็ได้น่ะ
ว่าเบิ่งก่อน
ต่อไป
ดองบ่ยาบ่เศร้าจักเทื่อ
ดองหลายบ่ มาให้คือดองเดียว
ว่าเนี่ยแมนดองฉันจะบอกล่ะ
เออ
เฮ้ยเขาแทงฮัลโหลจะแทงกันนะ
ย้อนกันเหรียญเนาะบัดนี้
อืม เอาเงินครับ
ดองลูกก็ เขาหาเงินน่ะเขาดีอยู่
อืม
บ่ได้บ่เสียแหละ
ตกนะ
125,000
แสนเจ้าหาวะ
เออ
หนาว
หน้า103,000อยู่บ้าน22,000
ยังมันเดิมใครเนาะ
มันหนาวด้วยแอร์มันบดทำงานเลย
กูแม่นเดือนสิมาเพิ่นกิน
ถ้ามันหนาวกับบ่เฟือง
เราก็บ่ค่อยเปิดพัดลมเนาะ
มันหนาวเด้
แอร์มันก็ทำงานเดียวมันก็หยุดเลย
ถ้ามันหนาวเหรอ
แล้วไปมาแล้วใส่ผ้าบัวลงไปแล้ว
น้ำเขาเรียก
ถ้าบัวมันบ่
ร้อนเขาอยู่พวกเขาหาเงิน
<laughs> เขาได้เนาะ
ที่พ่อหมื่นก็มีเขาผู้เขาได้
เออเขามัน
เออ แต่ผู้เสียที่แหละ
ผู้เชียร์ผัดห้วยเก้าหัวผู้แหล้ว
เออ
ผู้ได้ไปหัวเลยเนาะ
บางคนก็กินฟรี ฟรีเออบางคนก็เสียตื่ม
เนาะ
กินหลาย
โอ้ย มีหน่อยก็เสียหน่อย
นี่เบอร์ฮัลโหลดิกลางถูกงาน กลางถูกงานงานดองงานงานแจ้งอย่างเงี้ย
บางคนเนาะมันหลายคนโอ้ยเสียบ่หน่อยได้แม่
เจ้าดิตัวดิ
แม่บ่เสียน่ะ
แม่เสียแล้ว ค่าลำได้
แม่เสียเก้าหัวอย่างหน่อยแล้ว
เสียค่าไฟ200ประมาณ200 บาท
หมดไปบ่
200แสนสห ของเงินกะ เงินกะ63 63กับแสน26,000 200นะ 200 บาท
อยาก
สองเฮือนเด้อยู่บ้านกับอยู่นา
อยู่บ้าน สะสง
เอ้าผมเห็นอีหยังอยู่เลย
ไอ้พ่อโล
อ่ะเอาไป
เอาลูกเอาไปลิ้นรถเอาเบ้อแม่ให้ หมดไปเอ้ย
วาย
อ้ายลูกขึ้นมาเลยลูกขึ้นมาแล้ว
มันขึ้นเป็นได้บักกัน
ลงลงเร็วลงลง
เฮ้เซ่เซ่โอ้ มากับพ่อมา
ไปรู้ว่าบินไฟไปตาย่านแท้ว่าจะไปติดยังไง
แม่มันจะยากกินไฟ มันใหญ่เคยว่า
ทางนั้นมันน้อยบ่
ข้างในทำมันอย่างนี้ กินกับมัน
พี่ก็น้อยคือว่า
จริงๆมันกินมันก็จะน้อย ทำ
นี่เขาโปรโมทยังของเขาแล้ว
เละ
มีโปรโมทโปรโมทเด้
เละ
นี่นะ นี่แบบสวย
เละ โอ้ย
โปรโมทแอปนั่นแอปนี่นะ
เละเละ
ค่าไฟเดือนนี้
หยุดหามือใส่ได้นี่ เขาบ่หยุดดิ หัว หายได้เลย
ถ่ายมาผลก่อน มันคือ
กินให้แล้ว
มากันใหม่พี่น้องเลย
โอ้เขาหน่อยนะคะทั้งหลาย ไปเห็นยังลูกละยืนจับนั่นจับนี่เพิ่นเพิ่นน้อยๆนะ ขี้ดื้อบ่มาหามนะฮะ ไผดื้อไผดื้อ
ลูกกับพี่โลก
เป็ดไก่ก็แซวแซวเกลือทั้งเป็ดทั้งไก่ทั้งไม้เราเห็น
หมาคนเดียว
เลยก็อยาก น่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่สมมันเขาว่าแหละ
บริค้ายหรอก
เป็ดไก่หมูมา
ยังบริเลี้ยงกบ
สวดสวดอยู่บ่ได้อึด โอ้ยจับยางจิงจะจิงจะไปเลยเฮ้ย ฮะ บายบายปลาลุงลูกพอกันคลิปหน้าเด้อปลาลุงขอบคุณที่มาเบิ่งมาชมเด้อขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสบายดี